สู้กันต่อครับ สู้กันต่อลุยกันต่อสำหรับงานเกรดบดอัด สวัสดีละกาทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งข้างในยูทูบหนึ่งตั้งเพจครับ สำหรับผมใจหนุ่มต้นก็รอโคตรจ่าครับพี่น้องทักทายแล้วการายงานตัวครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับรถเกรดนะครับ อยู่กับเกรดเดอร์ แคทเทอร์พิลาเฮา จานแหลงนะครับทำการ เกรดเหมือนเดิม โอ้แต่ว่าแดดแห้งซะเหลือเกินพี่น้องหดน้ำนี่หดเข้าไปอุ้ย หดแล้วหดอีกก็ยังแห้งเคืองๆไงกุบเทียบครับ <laughs> ซึ่งไงซึ่งคุณ ทางเสนีบ่ได้ทำการปรับปรุงมาประมาณจัก10 กว่าปีครับ ก็เลย ยากเนี่ย อันนี้เนี่ยเอามาลงเพิ่มนะครับ มาขุดออกว่างทอหินหายครับ <laughs> ไอ้สิหินใส่มาได้ เดี๋ยวงาน บ่งามครับ เดี๋ยวทำการ นี่ใส่หินใหม่ ใส่หินใหม่เข้าไป ยางรถกะลนๆเนี่ยพี่น้อง เพราะวันว่ากันในช่วงนี้ อัตคัดเงินทองแห้งครับ <laughs> คืองานมันก็มีหรอกแต่ว่าทำแล้วมันยังไม่ได้เบิกนะ น้องๆอยากได้ยางอยากได้ใบมีดดิโอ้ใจเย็นนะครับ จานแหลงว่าซื้อใบมีดทำไมเนี่ยลูกพี่มัน ผมบอกให้งานแล้วก็สู้ไปก่อน เพราะว่าหยังเพราะว่าลูกพี่ <laughs> กรอบครับช่วงนี้ งานพวกนี้มันต้องลงทุนก่อนนะครับ เราต้องลงทุนให้เองก่อน แล้วจะหาคอยเบิก น้ำก้นครับ บางทีลูกล่างเอามาลงนี่เอามาลงไม่นี่บ่อนี่โอ้งามครับงามครับเห็น งามเลย แบ่งกันไปเป็นช่วงๆครับ แบ่งกันบดฟังแล้วนี่ก็ทำการบดครับ เอา พี่น้องที่ได้จ่มอยู่ โอ้ย จ่าเอกว่าซั่น หินเอามาลงไว้บ่บดจักเทื่อ โอ้ยครับ ขอโทษขออภัยครับ ในความบ่สะดวกพี่น้อง พยายามสิบดอยู่ แต่ว่ามันก็บ่แล้วโลดเนาะ มันบดหลายเส้นครับ บางเทื่อเฮ็ดหลายเส้นครับ เอา พยายามเฮ็ดให้พี่น้องให้มันดีนั่นแหละนะครับ เฮ็ดให้มันดี เฮ็ดให้มันงาม เฮ็ดให้มันเนียน เห็นใจพี่น้องคือกันนะครับ เดินทางเข้าออกบ่เรียบปานใด แต่ก็ขอความกรุณาให้พี่น้องเห็นใจนำแหน่ เฮ็ดบ่ทัน <laughs> มันบ่ดีก็บ่อยากเอานะครับ มันมิกน้ำบ่ได้ ผมก็บ่อยากเอาเลย คันเอาเลยปั๊บนี่ มันสิบ่งามครับ แต่ขอให้มิกน้ำให้มันได้ ให้มันแข็งๆ เพราะมันแข็งโตไปแล้วก็มันเซ็ตโตแล้วก็ให้มันได้ดี แข็งๆ แล่นแล้วก็บ่มีฝุ่นมีหยัง ตัวนั้นมันผ่านนะครับ นี่พยายามให้เอาเบอร์บดให้มันได้ อันนี้มีทดสอบนะครับ ทดสอบความหนาแน่นของดินของหิน สิแข็งบ่แข็ง ประมาณนั้นครับ บดไปแล้วก็บดกลับครับ เอาให้ดี อีกรอบก็ โอ้ สั่นดีขนาด ยืนอยู่ขี้ดินไปก็สั่น <laughs> เอากลางนะมันนะ เอากลางนะ ออฟเหลือครับ ธรรมดาก็เป็นคนขับรถดำแหละ <laughs> ในยุคที่งานมันกะปิดกะปอยมันต้องซอยกันเบิดครับ ปีนี้งานนี่บ่ อ่ะ เถ้าแก่รถแมคโครก็สิฮู้ดี ว่างานมันบ่หมานปานใด บ่หมานนี่หมายความว่ามันบ่หลาย เศรษฐกิจบ่ดีนะครับพี่น้อง หม่องใดก็มีหน่อยๆ มีเรื่อยๆ มีเฮ็ดแน่จอดแน่ครับ รถแมคโครก็หลายขึ้นทุกมื้อทุกมื้อ การแข่งขัน มันก็หลายขึ้นทุกมื้อ แย่งลูกค้า การตลาด โอ้ ยากครับพี่น้อง เอ้า ก็ต้องสู้ ต้องเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะนะครับ เจอทีมงานเฮาก็ทักทาย ทักทายกันแน่นะครับ ทักทายมาเล่นนำกันได้นะครับ เมื่อวานนี้มีน้องหนึ่งมาหาอยากได้สติกเกอร์ครับ เมื่อวานผมพาขับรถบด ขับรถบดเอง อย่าลืมร่องกลางเด้อ ร่องกลาง อาจจะสะท้อนแสงนิดหน่อยครับ น้ำก็ยังบ่ทันพอครับพี่น้องแดดโอ้ยแดดคักมื้อนี้ ตอนก็วิ่งก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเพราะว่ามันแดดหลายมายืนสิเป็นลมครับ นี่ก็ ทำการ รดน้ำ พรมน้ำมิกน้ำมาของหินครับจังค่อยทำการบดให้มันหมาดๆพอดีให้มันได้ เอา เกรดแล้วก็พลิกแล้วก็บดให้มันถึงทุกเม็ดไป คันนี้ก็ต้องขอบคุณนี่รถพี่ชายใหญ่นะคันนี้ ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจครับ ขอบคุณนายไส้ให้รถมาใส่ครับ <laughs> ป่นไหนแล้วมา ก็จีดดีอยู่นะครับ ยังดีอยู่ใส่ได้เครื่องแห้งดีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเอามิกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกรอบให้มันถือก น้ำนะครับให้มันถือกน้ำกันเบิดสุเม็ดพลิกรอบ ได้หลายรอบ ถ้าโดนน้ำหมดนะครับมิกถือกน้ำถือกหยังดีๆ เวลาบดนี่ก็ โอ้ แน่นนะครับแน่นถือกแดดเข้าไปเนี่ยจังน้อยนี่โอ้บ่ต้องห่วงพี่น้อง ดีครับ เบิ่งจานแหลง มันก็จะยากหน่อยเพราะว่า ถนนเก่าก็ เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าก็หลุมโอ้โหซะเหลือเกินครับเส้นนี้น่าจะหลายปีแล้วนะครับ10 ปีขึ้นหลังนี่บ่ได้เฮ็ดเลยล่ะ10 กว่าปีถามพี่น้องว่าเคยซ่อมบ่เขาเคยซ่อมไหมบ่เคยมีว่าผู้ใดเอาเส้นหยังนะครับ ปีนี้ทีมงานเรานะครับมาอยู่นี่ก็เอาเฮ็ดให้พี่น้องเขาแน่นะครับ มาอยู่กับอบต.เพิ่นมาเฮ็ดงานกับอบต.เพิ่นนะครับ ไปลูกไปได้มีเงินกันเด้อได้สิ ซื้อยางใส่ให้ไหม <laughs> ตอนนี้ทาซะก่อน เงินเบิดครับ เอา เป็นว่ากันอยู่ดีมีแห้งครับมื้ออื่นนี่เส้นนี้น่าจะ สำเร็จนะครับ น่าจะสำเร็จเสร็จสิ้น น่าสิแน่นในพี่น้องได้ ใส่งานใส่การครับ ไม่นานเกินรอนะครับมื้ออื่น เขาจะทำการทำมันเรียกก็จะทำการส่งงานเลย เบิกเงินมาให้ทีมงาน ซื้อเขาซื้อน้ำจ่ายงวดรถครับ <laughs> โอ้ยากเลยพี่น้องเพราะว่ามันต้องสำรองนะครับมันต้องสำรองในการ เฮ็ดในการซื้อน้ำโมกน้ำมันในการ บริหารทุกสิ่งทุกอย่างกันละนะครับมันยากหน่อยในการทำงานแบบนี้นะครับ เอาเป็นผู้น้อยๆ นะครับ บ่แม่นบริษัทใหญ่ บริษัทใหญ่เขามีทุนหนา เขาทำได้หมดนะ เรามันนกน้อยนะ ทำรังแต่พอโตครับ เฮ็ดไป เครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือก็มีพอปานนี้ละ บางคนก็ว่าจ่าเอกเจ้าคือบ่ซื้อใหม่ๆ แน่ บ่ซื้อคันใหม่โลด โอ้ย พี่น้อง ถ้าผมซื้อได้ผมก็ซื้อแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้มันมีแค่ส่ำนี้เนาะ เอาตามกำลังนะครับ เฮ็ดตามกำลังเฮา <laughs> เอาพันว่ากันครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบลดั้มซิ่ง ฝากพี่น้องกดติดตามครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้รถไปใช้บริการแบบนี้นะครับ เฮ็ดทางเฮ็ดหยัง ก็ติดต่อจ่าเอกหนุ่มภูธรครับพี่น้อง เบอร์โทรศัพท์ 0863921131 ครับ 0863921131 นะครับ พร้อมให้บริการพี่บริการน้องเบิดซุหม่องซุบ่อนครับ โทรมาตั๋วถามราคาได้นะครับ <laughs> เอา โชคดีมีชัยอำลาพาจากครับ ฝากพี่น้องกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปครับ ในช่องยูทูบ บ่ว่าสิในช่องยูทูบแล้วก็ในเพจครับพี่น้องครับ อำลาพาจากพี่น้องคือเก่าครับ โชคดีมีชัยอำลาพาจากครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ